だんだん心惹かれてくその眩しい笑顔に恥な暗闇から飛び出そう。 Hold my hand.
สวัสดีครับแฟนเพจ Retro Station ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ครับผมจะมารีวิวเกม Dragon Ball GT Transformation ซึ่งเป็นเกมของเครื่อง Game Boy Advance นะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ ซึ่งเกม Dragon Ball GT Transformation เนี่ยนะครับวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมปี 2005 นะครับ เป็นเกมแอคชั่นด้านข้างซึ่งมีโหมดต่างๆ มากมายนะครับ ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องตามแบบแอนิเมชัน Dragon Ball GT นั่นเอง โหมด Secret ครับ จะมีตัว character ต่างๆ ที่ซ่อนไว้นะครับ ซึ่งต้องใช้เงินในเกมเนี่ยซื้อมานะครับ เป็นการปลดล็อก แล้วก็ option ครับ เป็นการปรับแต่งทั่วๆไปนะครับ โหมด multiplayer นะครับ แล้วก็มีโหมดซ่อนอยู่อีกโหมดหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ ครับ ซึ่งในตัว Story Mode นะครับ จะมี Start New Game และ Difficulty นะครับ ซึ่งให้เราเลือกความยากง่ายนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าในเรื่องเกมเลยนะครับ ซึ่งฉากเริ่มเกมมานะครับ ก็จะมี cutscene สวยๆงามๆให้เราชมกันนะครับ ก็เป็นฉากที่โอกุนเนาะสุกาอุบุนะครับ ในห้องกาลเวลา คือจะฉากก็ในเรื่องจะดำเนินไปตามแอนิเมชันเลยนะครับถ้าเล่นใน Game Boy Advance ต้องบอกว่าภาพนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีกราฟิกสวยอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ตาม cutscene เทพมังกรเข้าใจผิดนะครับได้ยินเจ้าพิราบพูดว่าให้โงกุลกลายเป็นเด็กนะครับ ก็เลยได้เสกพรนี้ให้กับโงกุลนะครับ กลายเป็นเด็กเลย นะครับออกเดินทางกันเลย ก็มีทั้งช่างนะครับและนักปราชญ์นั่นเอง โอเคครับเริ่มกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับระบบของเกมก่อนนะครับซึ่งเป็นเหมือนเกมแอคชั่นด้านข้างทั่วๆไปนะครับปุ่ม B จะเป็นปุ่มต่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถจับศัตรูทุ่มได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ปุ่มต่อยนะครับ เรากด A กดล่างแล้วก็ B นะครับจะเป็นการกระโดดถีบ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นการกระโดดถีบกระโดดเตะนั่นเอง ปึ๊บนี่ฮะ A กระโดดล่าง B A กระโดดล่าง B นะครับจะเป็นการกระโดดเตะ นะครับ นี่ทุ่มได้ด้วย นะครับ ทีนี้ครับ ระบบอื่นก็มีเช่นถ้าไม่ตายนะครับกด A B พร้อมกันนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ของคุณจะเป็นท่านี้นะครับ ทีนี้ถ้ากด A ธรรมดาก็จะเป็นกระโดดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ากดกระโดดแล้วกดค้างไว้นะครับกด A ค้างไว้ก็จะเหมือนกับกระโดดแล้วก็เหาะได้อย่างเงี้ยฮะ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บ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 นะฮะ ถ้ากด หน้าค้างไว้หน้ารัวๆนะครับไม่ใช่ค้างไว้นะครับจะเป็นการ dash เข้าไป กดทิศทางไหนก็ตามรัวๆซ้ำกัน2ครั้งนะครับก็จะเป็นการ dash ไปตรงนั้นตรงนี้นะฮะ ไปด้านข้างไปด้านหน้า นะครับไปด้านหลัง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับเมื่อเรากด select ครับเราสามารถเปลี่ยนตัวได้ นี่ฮะ อันนี้มาเล่นเป็นหนูปังแล้วนะครับ การควบคุมก็เหมือนกับโมกุลนั่นแหละครับแต่ท่าต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง นะครับ นี่คือท่าไม้ตายของหนูปังนะครับ ทีนี้กด select เปลี่ยนตัวอีกนะครับ ทีนี้มาเป็นครั้งนะครับ เห็นไหมฮะเป็นทั้ง ท่าไม้ตายทั้งนะครับอันนี้กระโดดก่อน โดดเหินได้นะครับ โดดเตะนะครับ ต่อยนะครับ นี่คือท่าไม้ตายของทางนะครับใช้ดาบนั่นเอง ซึ่ง ถ้ากดปุ่ม L นะครับปุ่ม L จะเป็นการชาร์จพลังนะครับ ถ้ากดปุ่ม R นะครับจะเป็นการใช้พลังซึ่งจะทำให้ขีดสีเขียวเนี่ยลดลงไปนะครับเราก็ต้องชาร์จเพื่อทำให้มันกลับมานั่นเอง นะครับส่วนการเปลี่ยนตัวถ้าเราสังเกตว่าตรงข้างล่างทรังนะครับมันมีโมกุลกับปังเนาะก็คือว่า ถ้าเปลี่ยนปุ๊บขึ้นกากบาทเนี่ยมันจะเปลี่ยนซ้ำกลับมาไม่ได้นะครับต้องรอจนกากบาทหายไปถึงจะเปลี่ยนกลับมาได้ตามลำดับนี้ นะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปใหม่นะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ฉากแรกกันเลยนะครับ หลังจากอธิบายตรงนี้เสร็จแล้วนะครับไปชมกันเลยจ้ะ Go โมกุลมาแล้ว โอ้ยโดนต่อยเลยเฮ้ย มากินไม่ทันด้วยโอ้โหซวยเลย นี่ไงเรา นี่ไง ถีบไปสิครับ ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน ใส่ไปก่อน ได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบครับ ซึ่งศัตรูก็จะมีได้ยากและง่ายปนไปนะครับแต่ละด่าน ไป let's go ดูสิกล่องใหญ่เบลเลอร์ กระป๋องน้ำกระป๋องเดียวเอง โอเคแอปเปิล ตัวแสบเลยครับเจ้าหุ่นยนต์เนี่ย อันตรายครับ ต้องปล่อยพลัง ต้องคอยหนีครับ ที่ชนะตรงๆไม่ได้ครับ ขอบคุณภาคนี้ไม่ได้เก่งอะไรเลย ฮ่า เรียบร้อยครับ ใส่ไว้ก่อนครับนี่เป็น power นะครับ เอาลูกใหญ่ไปกินลูกใหญ่ไปกิน สังเกตว่าพอเป็นสีเหลืองแล้วมันจะไม่ลดนะครับ หวดไป โอเคครับ มาสู้กันต่อ ดูซิกล่องใหญ่นี้จะมีอะไรอีก โอเค ตัวยิงปืนนี่อันตรายเลยครับเขาบอกเลยฮะ เอาไม่ได้เห็น อย่างอีก บอกเลยไงว่าอย่ายุ่ง เรียบร้อย เอาจะไม่ตายเอาหนูว่าไม่ตาย โอ้ย เรียบร้อยครับ อุ้ย เกือบไป ทุ่มไปก่อนครับ ในถั่วเซียนมาแล้ว ไปก่อนครับ ปืนอันตราย เฮ้ย ตัวนี้ครับ มันชอบลุมเรา อย่างพระเอกครับต้องทำใจ ใส่ไว้ก่อนครับ เราต้องไวกว่ามันครับเราถึงจะไม่โดนครับศัตรูพวกนี้ อาจาร เอาไปหุบเร็ว ไม่รู้จะอินไปไหนนะครับคนเล่น โอเคพลังเต็มแล้ว เอ้าแล้วกูต่อยทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้ นึกว่าจะมีของกลายเป็นของเพิ่มพลังทั้งนั้นครับ เอาละ ใส่ไปก่อนครับ มันก็ปล่อยพลังได้นะ โอ้โห เอาไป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  เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง เฮ้ย แสบแล้วโอ้โห จอยหลุดจอยหลุด โอ้ขออภัยครับทางเทคนิค เรียบร้อยโมกุล จอยหลุดทำพิษ โอเคครับไปต่อครับ อันนี้เราต้องมาเล่นเป็นทั้งโดยสุดวิสัย ใช้ไม่ตายครับ เรียบร้อย จากกล่องเพิ่มพลังนั่นเองนะครับโมกุลถึงตายและจอยหลุดอีกโอ้โห สวยจริงๆ ต่อไปครับ ตราบใดที่นรกแซดยังมีความหวังครับเราก็ไม่กลัวใคร แต่มันจะเยอะไปไหนครับ โอ้โห ครับ เอาเทคนิคไฟน้ำไฟมาสู้แล้วรัวๆอย่างเดียว รัวๆรัวๆเดียวโอเค ถีบซะ ถีบซะ โอ้โหครับยังมาอีกเพียบ ยังมาอีกเพียบครับ ก็โดนถีบซะ เอาฝั่งนู้นมาอีกโอ้โหโอ้โหกระโดดไม่ทัน โอ้โห มาอีกไม่จบ โอ้ เยอะจริงๆครับ ผ่านไป ขอเพิ่มพลังหน่อยเถอะ โอเคเลยครับอิ่ม ไม่ต่างอะไรจากถั่วเซียนเลย มาอีกแล้ว โอ้โหสองตัว หนีครับฟันหนี โอ้ย โอ้โหมาอีก โอเค ยัง หน้าด้านอยู่อีกยังไม่ตายอีก โอ้โห โอ้ยลุม หนีครับ กว่าจะตายได้แล้วไม่มีอะไรให้กูอีกโอ้โหสุดยอดครับอ้าวกล่องเมื่อกี้ หายเฉยเลย โอเคครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นบอสด่านแรกนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามแอนิเมชันอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้แหละ โอ้คุณไม่อยู่ด้วย ทุ่มไปก่อนหนี เราใช้สูตรหนีอย่างเดียว ไม่รู้ทั้งจะรอดไหมครับทั้งจะรอดไหมครับ เรียบร้อยครับทั้งก็ไม่รอดครับ หมูปังมาแล้วโอ้โห ว้า โอ้โห โอเวอร์เลย นะครับ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเกมนี้ครับต้องบอกว่า เข้ามาเล่นโหมดในเรื่องตามเดิมก็จริงครับ แต่ต้องเริ่มใหม่นะครับถ้ายังไม่ผ่าน นะครับก็จะมาเริ่มด่านหนึ่งใหม่เลย นะครับ ก็ วันนี้นะแอดมินแสดงเห็นความอ่อนความกากของแอดมินเอง <laughs> นะครับก็ลองเล่นกันดูครับก็สนุกดีนะครับระดับ เมื่อกี้แค่ระดับ medium นะครับโอ้โหเจอมันปล่อยพลังเป็นชุดเลย คือเราห้ามพลาดที่มันปล่อยพลังใส่เราเป็นชุดนะครับไม่งั้นเราจะออกไม่ได้ครับไม่รู้เหมือนจะเป็นบั๊กเกมหรือเปล่า นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแอคชั่นนะครับและเป็นคอเกมดราก้อนบอลอยู่แล้วนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้ character ในเกมอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับแต่กราฟิกหรือ cutscene ที่ทำออกมาอย่างเงี้ยโอเคนะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากเกม Dragon Ball GT Transformation ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีลิงก์โหลดให้ด้านล่างด้วยนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ